รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฟังให้ได้ศัพท์เพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูดนั่นเองนะครับ
สวัสดีค่ะ
ซึ่งเราก็จะมีคำศัพท์ภาษาเวียดนามในสายอาชีพที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมกันครับ
อืม ขาดได้ไงเนี่ยเพิ่งซื้อ
เป็นไรครับคุณลิน
พอดีชุดลินนะคะเพิ่งซื้อมาเนี่ยดูสิมันขาดน่ะ
หาอย่าบอกนะว่าที่เพิ่งซื้อมาใหม่ใช่ไหมครับเนี่ยโหขาดเป็นรูขนาดนี้
ใช่
ผมช่วยซ่อมให้ไหมครับ
ซ่อมเป็นจริงเหรอคะ
เป็นสิครับแหมก็คุณแม่ผมเป็นช่างเย็บผ้า
แหม
ผมก็พอมีทักษะอยู่บ้างแหละคุณลิน
อ๋อถ้าอย่างนั้นดีเลยค่ะถ้าอย่างนั้นรบกวนช่วยซ่อมให้ลินหน่อยนะคะ
ยินดีเลยครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าแต่ตอนเด็กๆที่ซ่อมเสื้อผ้าหรือว่าช่วยคุณแม่เนี่ยพอได้ค่าจ้างใช่ไหม
แหมพูดเหมือนรู้ทันนะครับ ก็ได้5 บาท10 บาท ไม่ใช
โอ้โห่
ผมล้อเล่น ผมอยากช่วยคุณลินจริงๆครับ ก็เห็น
ค่ะ
ชุดที่ซื้อมาใหม่มันขาดเป็นรูโบขนาดนั้น
อืม โอเคค่ะถ้าอย่างนั้น
ครับผม
ลินรบกวนหน่อยนะคะ
จัดให้ครับ แต่จะต้องมีข้อแลกเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆนะครับคุณลิน
แลกเปลี่ยนยังไงล่ะคะ
ก็พอดีคุณแม่ครับ อยากจะไปขยายธุรกิจที่ประเทศเวียดนาม ผมอยากจะให้คุณลินช่วยสอนภาษาเวียดนามเกี่ยวกับช่างตัดเย็บผ้าได้ไหมครับ
ค่ะ ได้สิคะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่คำว่าจักรเย็บผ้าดีไหมคะ
ดีครับว่าแต่ภาษาเวียดนามพูดว่ายังไงครับ
ภาษาเวียดนามนะคะจักรเย็บผ้านะคะพูดว่าไหมไหม
ไหมไหม
ถูกต้องค่ะไหมไหมนะคะ
อืม
ถ้าได้ยินคำนี้เนี่ยหมายถึงจักรเย็บผ้านั่นเองค่ะ
ครับ
ว่าแต่นอกจากจักรเย็บผ้าก็จะมีอุปกรณ์อื่นๆ
ใช่ครับ
ก็จะเป็นพวกเข็มด้ายอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อ๋อ
ถ้าอย่างนั้นเริ่มกันที่คำว่าเข็มนะคะ
เข็ม
ใช่ค่ะเข็มนะคะภาษาเวียดนามนะคะพูดว่ากายกิม
กายกิม
กายกิมก็คือเข็มนั่นเองค่ะ
ครับผม
ต่อไปนะคะด้ายนะคะ
อืม
ด้ายนะคะเราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่าจีไม
จีไม
ถูกต้องค่ะจีไมก็คือ
อืม
ด้ายนั่นเองค่ะมีเข็มมีด้ายแล้วเนี่ยก็จะมีสายวัดใช่ไหมคะที่ไว้วัดตัวเนาะ
ครับ ใช่ครับ อา
สายวัดนะคะภาษาเวียดนามนะคะพูดว่าเทือกเซยดอกวนอาว
เทือกเซยดอก่วนอาว
ใช่ค่ะถ้าได้ยินคำว่าเทือกเซยดอกวนอาวก็คือสายวัดตัวนั่นเองค่ะ
อืม อ๋อ อีกอย่างหนึ่งครับคุณลินผมเคยเห็นคุณแม่ของผมที่เป็นคล้ายๆกับชอล์ก
อ๋อไว้ขีดเขียนผ้าใช่ไหมคะเราก็จะเรียกว่าเฝินไม
ใช่ไหมครับ ใช่ๆๆครับ อ๋อ
นะคะถ้าได้ยินคำว่าเฝินไมก็คือชอล์กเขียนผ้านั่นเองค่ะนอกจากชอล์กเขียนผ้าแล้วยังมีกรรไกรด้วยนะ
ครับผม
กรรไกรนะคะภาษาเวียดนามพูดว่าแก้วกัดไม
แก๋วกัดไม
ใช่ค่ะ แก้วกัดไม้ก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ
งั้นคุณลินก็จะต้องเก็บแก๋วกัดไมเก็บไว้ใกล้ๆผมนะครับ
ทำไมอะคะ
เราจะได้ไม่ห่างกันไกลครับ
ถ้าอย่างนั้นเอาไว้ไหนดีนะ เอาไว้ตัดความสัมพันธ์ดีไหมคะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> แหม
แหมแซวเล่นแซวเล่นเอาอย่างนี้คุณลินเรารู้จักคำศัพท์ที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ใช่ไหมครับคุณลินบอกผมมาละคราวนี้ถ้าเกิดเราจะไปเกี่ยวกับเรื่องของการตัดชุดกันบ้างต้องใช้คำศัพท์ประมาณไหนครับ
ค่ะ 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 ถ้าสมมติเวลาลูกค้าเข้ามานะคะเราก็ถามว่าคุณอยากตัดชุดแบบไหนคุณหรือว่าคุณอยากตัดอะไร
ครับผม อืม ครับ
นะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า bạn muốn may gì
บัตรหมวนไมซี
ใช่ค่ะ bạn muốn may gì
อื ม บัตรหมวนไมซี
ใช่ค่ะ ถ้าสมมติบอกว่าอยากตัดชุดสูทอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็จะตอบเป็นภาษาเวียดนามว่า tôi muốn may đồ vest
โตหมวน
tôi muốn may đồ vest
ไมโดแวดอ๋อ
tôi นะคะ tôi muốn may đồ vest
โตยหมวนไมโดแวด
ใช่แล้วค่ะ ก็คืออยากตัดชุดสูท
อืม
นอกจากนั้นบางคนอาจจะว่าอยากตัดเสื้อ
ครับผม
อยากตัดกางเกงกระโปรง
มีแน่นอนเลยแบบนี้
ใช่ค่ะ เรียนรู้ไปทีละคำเลยไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะ ส่วนคำว่าเสื้อนะคะ ภาษาเวียดนามเราจะพูดคำว่า áo
อ๋าวคือเสื้อ
ใช่ค่ะ แล้วก็กระโปรงนะคะ
อืม ครับ
ก็จะพูดว่าไหว
ไหว
ไหวไหมคะเนี่ย
ไหวครับผมเหลือเวลาอีกตั้ง5แน่ 5 4 3 2 1หมดเวลา
โอเค ห้าอะไรคะ หมดเวลา <laughs> ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
นะคะ ถ้าอย่างนั้นต่อกันเลยนะกระโปรงแล้วก็เป็นกางเกงนะคะ
ครับ อืม
กางเกงนะคะ ก็จะพูดว่ากวน
กวน
ใช่ค่ะกวนก็คือกางเกงค่ะ
อืม
นอกจากเสื้อกระโปรงกางเกงอาจจะเป็นแบบอยากตัดชุดทำงาน
ครับผม
ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วถ้าเป็นชุดทำงานล่ะครับคุณลิน
ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า quần áo công sở quần áo công sở ถูกต้องค่ะ
กวนอ่าวกงเส่ออืม
ก็คือชุดทำงานหรือบางคนอาจจะตัดชุดราตรี
ครับ อา
ใช่ไหมคะ ชุดราตรีนะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า đầm dạ hội
เดิมสะโหย
ใช่ค่ะ ถ้าได้ยินคำว่า đầm dạ hội ก็หมายถึงชุดราตรีนั่นเองค่ะ
อืม ครับ แล้วถ้าเป็นชุดแต่งงานล่ะครับคุณริน
ชุดแต่งงานใช่ไหมคะ ก็จะพูดว่า áo cưới
อ๋าวเก๋ย
ใช่ค่ะ áo cưới ก็คือชุดแต่งงานนั่นเองค่ะ
อืม ครับผม
ถ้าสมมติเวลาลูกค้าเข้ามาเนาะแล้วว่าเชิญวัดตัวได้เลยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อา
รู้แล้วว่าเขาจะตัดชุดอะไรก็
ครับผม
ไปวัดตัว เชิญวัดตัวอะไรอย่างเงี้ย
ต้องพูดแบบไหนครับแบบเนี้ย
ก็จะพูดว่า mời đo cỡ mời đo cỡ
เหมยดอเก๊อะ
đo cỡ ถูกต้องค่ะ mời ก็คือขอเชิญนะคะ
อืม
đo ก็คือวัด cỡ ก็คือไซส์หรือว่า ขนาดอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อคุณลินครับเหมยดอเก๊อะอา
ค่ะ ได้สิคะว่าแต่การวัดตัวนี้มีหลายแบบใช่ไหมคะวัดรอบอกนะคะ
ครับ อืม
วัดรอบเอวหรือว่าวัดรอบแขนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ ครับ อืม
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์ไปทีละคำดีไหมคะ
จัดมาเลยครับคุณริน
ถ้าอย่างนั้นเริ่มกันที่วัดรอบอกนะคะ
อาวัดรอบอกปึ๊บๆๆต้องพูดว่าไงครับ
ใช่ วัดรอบอกนะคะ ภาษาเวียดนามพูดว่า đo vòng ngựa
ดอหว่องเหงือก
ถูกต้องค่ะ đo ก็คือวัด
อืม
vòng ก็คือรอบนะคะ ngựa ก็คืออกนั่นเองค่ะ
ครับ ดอหว่องเหงือก
ใช่ค่ะ ต่อมานะคะ
อืม
วัดรอบเอวใช่ไหมคะ
ครับ
đo vòng eo
ดอหว่องแอล
ใช่ค่ะ
ถ้าให้ผมจำทั้งหมดไม่ไหวแน่เลยครับ
เราก็อาจจะใช้ภาษากายควบคู่ไปด้วยก็ได้นะคะ สมมุติแบบอยากวัดตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยก็ชี้ได้ค่ะ
อ๋อ ครับผมเอ๊แบบนี้ถ้าเกิดผมอยากจะรู้ว่าเราจะวัดแขนไหล่บ่าจะต้องพูดว่ายังไงบ้างครับ
โอเคค่ะได้เลยค่ะถ้าสมมติเริ่มจากวัดแขนแล้วกันนะคะวัดแขนนะคะเราก็จะพูดว่าดอแก๋งไต
ครับ ดอแก๋งไต
ใช่ค่ะดอแก๋งไตก็คือวัดรอบแขนนะคะต่อไป
อืม ครับ
วัดบ่าแล้วกันนะวัดบ่านะคะเราก็จะพูดว่าดอบ่าวาย
อา ดอบ่าวายอืม
ใช่ค่ะส่วนวัดไหล่นะคะก็คือดอวาย
ดอวาย
ใช่ค่ะก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ
อืม ครับผม
นอกจากนั้นนะเราอาจจะต้องแบบบอกเขา ยกเขาเรียกว่าอะไรยกแขนขึ้นหรือว่ากางแขนอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
อา ครับ ถ้าเกิดผมจะบอกลูกค้าให้ยกแขนขึ้นล่ะครับคุณลิน
ถ้ายกแขนขึ้นนะคะภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า giơ tay lên
เซอร์ไตเลนคือยกแขนขึ้น
ใช่ค่ะ ส่วนกางแขนนะคะภาษาเวียดนามก็จะพูดว่า
ครับ
giang tay rộng bằng vai
ซาง ไตส่งบังวายอ๋อ
giang tay rộng bằng vai ถูกต้องค่ะก็คือกางแขนนั่นเองค่ะ
ครับ แบบนี้บางครั้งอาจจะต้องบอกว่าตัดออกหรือว่าตัดตรงช่วงที่มันยาวส่วนเกินไปต้องพูดว่ายังไงครับคุณริน
อ๋อ อ๋อถ้าอย่างนั้นเราอาจจะใช้ภาษากายก็ได้ตัดประมาณนี้ใช่ไหมคะเราก็จะพูดว่า
อ๋อ ครับ
cắt chừng này
กัดจึงใน
ใช่ค่ะ cắt chừng này ก็คือตัดออกประมาณนี้ใช่ค่ะ
อืม ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ได้ไหมครับ
โอ้ยอันนั้นน่าจะเยอะไป
ยาวไป
<laughs> นะคะหรืออาจจะบอกจำนวนอย่างเช่นตัดออก2เมตรเออไม่ใช่สิ 2 เซน
2 เซนครับคุณลินแม่พอพูดเรื่องความยาวเนี่ยเอาซะเยอะเลยนะ
โอเคค่ะถ้าบอกว่าตัดออก2เซนนะคะภาษาเวียดนามก็จะบอกว่า
ครับ
cắt hai hai เซน
กัดไฮเซน
ใช่ค่ะก็คือใช้ทับศัพท์ได้เลยก็คือ cắt แปลว่าตัดนะคะตามด้วยจำนวน2ก็คือพูดว่า
อ๋อ
hai cắt hai เซน
แล้วถ้าเป็นสัก4เซนติเมตรล่ะครับ
4เซนนะคะก็พูดว่า cắt bốn เซน
กัดโบนเซน
ใช่ค่ะประมาณนั้นแหละ
อ๋อ ครับผม
อืม
เอ๊แล้วถ้าแบบนี้เซนติเมตรอาจจะน้อยไปสัก3นิ้วล่ะครับคุณลิน
ค่ะ 3นิ้วใช่ไหมคะ3นิ้วเนี่ยนะคะเราจะพูดว่า ba in
บาอิน
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ba in นะคะหรือว่าคือคำว่า in เนี่ยก็มาจากคำว่า inch ในภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ
ก็คือเป็นการทับศัพท์อย่างเงี้ยเหรอครับอ๋อโอเคแล้วผมพอที่จะเข้าใจภาษาเวียดนามนะครับในอาชีพของการตัดเย็บเสื้อผ้าแล้วแบบนี้นะครับหลังจากที่เราได้ฟังคำศัพท์แล้วแล้วก็จับใจความเดี๋ยวเราลองมาทบทวนกันครับว่าอาชีพของช่างตัดเย็บผ้าจะต้องใช้คำศัพท์อย่างไรบ้างคุณรินช่วยอธิบายเพิ่มเติมหน่อยครับ
ใช่ อืม ได้สิคะถ้าสมมติเวลามีลูกค้าเข้ามาเรากล่าวคำทักทายก่อนนะ
ครับ
ใช้คำว่าซินจ่าว
ซินจ่าวหรือว่าสวัสดีนั่นเอง
ใช่ค่ะหลังจากนั้นนะคะอาจจะถามว่าวันนี้อยากตัดอะไรนะคะวันนี้อยากตัดอะไรก็พูดเป็นภาษาเวียดนามได้ว่า Hôm nay muốn may gì ạ? Hôm nay muốn may gì ạ?
Hôm nay muốn may gì ạ?
ลูกค้านะคะก็อาจจะตอบว่าฉันต้องการตัดเสื้อใช่ไหมคะ
ครับผม
ก็จะพูดว่า tôi muốn may áo
Tôi muốn may áo ฉันต้องการตัดเสื้อ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะ
อืม ครับ
ก็อาจจะเชิญลูกค้าเนี่ยมาวัดตัวหรือว่าวัดขนาดใช่ไหมคะเราก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า
ครับผม
mời đo cỡ mời đo cỡ
Mời đo cỡ
ใช่ค่ะ ก็คือเชิญวัดตัวเชิญวัดไซส์
อืม ครับ แล้วถ้าเกิดอยากจะบอกให้ลูกค้ายกแขนล่ะครับ
ได้ค่ะ ยกแขนนะคะ จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า giơ tay lên
Giơ tay lên
ใช่ค่ะ นอกจากยกแขนขึ้นแล้วเนี่ยอาจจะมีแบบกางแขนออกใช่ไหมคะ
ครับผม
กางแขนออกนะคะ ก็จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า giang tay
Giang tay
ใช่ค่ะแต่ว่ามีต่อนะคะ
อ๋อ ครับผม
giang tay rộng bằng vai
Giang tay rộng bằng vai
giang tay rộng bằng vai ใช่แล้วค่ะ
อย่างที่บอกว่าชาวเวียดนามค่อนข้างที่จะพูดเร็วใช่ไหมครับแล้วถ้าเกิดพูดเป็นสำเนียงชาวเวียดนามจริงๆจะพูดประมาณไหนครับคุณ
ค่ะ
ลิน
Giang tay rộng bằng vai
อ๋ อ
giang tay rộng bằng vai
ถ้าเกิดพูดแบบนี้ผมก็จะต้องเข้าใจเลยว่าให้
กางแขน
กางแขนออกนั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วถ้าเกิดลูกค้าเนี่ยถามผมว่าใช้เวลาในการตัดนานไหม
จะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่านะคะ Dùng thời gian may lâu không Dùng thời gian may
Dùng thời gian may may
lâu không
lâu không ขอหนึ่งรอบครับคุณลิน
ใช่ค่ะ Dùng thời gian may lâu không Dùng thời gian may lâu không
Dùng thời gian may lâu không อ๋อแบบนี้นี่เองนะครับ
กี่วันดีคะ
สัก3วันแล้วกันครับ
3วันนะคะ3ภาษาเวียดนามพูดว่า ba แล้วก็วันนะคะพูดว่า ngày เพราะฉะนั้นพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า ba ngày
Ba ngày คือ3วัน
ใช่ค่ะอย่าลืม
แล้วสุดท้ายครับค่าจ้างหรือว่าราคาของผม
<laughs> โอเคค่ะ ราคานะคะ ถามราคาก็จะพูดว่า bao tiền
เบาเตียน
ใช่ค่ะ ราคานะคะ เท่าไหร่คะ
300 บาทขาดตัวครับคุณลิน
โอ้โห โอเคเลยนะคะเนี่ย300 บาทนะคะ เราก็จะพูดว่า ba trăm บาท
บาจำบาท
ใช่ค่ะ อย่างที่บอก ba แปลว่า3 trăm แปลว่า100นะคะ แล้วก็ตามด้วยสกุลเงินก็คือ ba trăm บาท
ก็คือ300 บาทนั่นเองโอ้โห
ใช่ค่ะ
ผมพอที่จะทราบคำศัพท์ภาษาเวียดนามแล้วล่ะครับว่าอาชีพของช่างตัดเย็บผ้าจะต้องใช้คำศัพท์อะไรบ้างวันนี้ขอบคุณคุณลินมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับว่าอาชีพช่างตัดเย็บเสื้อผ้าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจเพราะว่านอกจากฝีมือของช่างแล้วอีกหนึ่งทักษะที่สำคัญครับนั่นก็คือเรื่องของการสื่อสารเพราะว่าเราจะต้องพบเจอกับลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคนไทยคนเวียดนามหรือว่าคนประเทศอื่นๆสิ่งหนึ่งที่สำคัญครับการสื่อสารโดยเฉพาะภาษาเวียดนามไม่ได้ยากอย่างที่คิดเลยนะครับเพราะการฟังคือจุดเริ่มต้นของการพูดนั่นเองครับและนี่คือรายการฟังให้ได้ศัพท์ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการย้อนหลังได้ที่ www.etvthai.tv สำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ